พี่เกษม
ว่าไงคะ
ลูกค้าหนู
ว่า
ถามว่าอยากได้รถบรรทุกของหนัก
บรรทุกของหนัก
บรรทุกของหนักแต่จริงๆแล้วอยากได้ตอนเดียว
ตอนเดียวแล้วก็มีนี่
ทีนี้ลูกค้ามีครอบครัว
ยังไง มีครอบครัว
อยากให้เมียนั่งไปด้วยอยากให้ลูกนั่งไปด้วยช่วงนี้ข่าวมันออกเยอะ
อ่า ยังไง
หึงหวงเมีย ไม่รู้จะไปออกโหนกระแสหรือโหนกระสือดีก็เลยอยากได้รถ
อ่า
บรรทุกของหนักได้ด้วยเอาเมียเอาลูกตามไปด้วย
อ่า ตามไปด้วยเวลาไปค้าขายต่างจังหวัด
ตามไปด้วย แม่นแล้ว
ก็ให้เมียให้ลูกนั่งคอกรถกระบะหัวเดียวแล้วดิ
มันพอได้ฝนตกแดดออกทำยังไงล่ะเมียไม่สบาย ที่นี่เมียตายอีกที่นี่ไม่ได้ออกโหนกระแสดิ
อันนี้หวงเมีย
<laughs> หวงเมียหวงเมีย
หวงเมียหึงเมีย
แม่นแล้ว
กลัวกลับมาได้เลี้ยงลูกคนอื่นแทน
จะ อันนี้เรามีปมนะ ต้องมีปมอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวกลับมาให้ลูกกูไอ้เหมือนไอ้หน้าคนข้างบ้านเลย
เหมือนหน้าคนข้างบ้านจังเลยทำยังไงดี ก็เลยต้องหารถ ที่บรรทุกของหนักได้ด้วย แล้วก็
เอาลูกเมียไปได้ไม่ได้
เอาลูกเอาเมียไปด้วย
อย่างนี้ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้
จัดให้
จะเป็นคันไหนไปไม่ได้ต้องเป็น All New Cab เครื่อง 3,000 มันจะได้ตรงสเปคนะตรงดัดจริตลูกค้า
เครื่อง 3,000 ตัดจริตลูก
<laughs> เครื่อง 3,000 คือบรรทุกของหนัก
เครื่อง 3,000
นะแคป
แคป
เมียนั่งหน้าลูกนอนหลังแคปได้ โอเคป่ะต้องซี่ได้ป่ะ
แล้วถ้ามีลูกห้าคนน่ะ
อ่ะ
มีลูก5 คนนั่งไง
ลูกหาคนเอาแคปนั่งได้4 คน
<laughs>
<laughs> ว่าถ้าลูกหาคนมัน
อ้าว
ก็จะหึงถ้ามันจะสู้
ก็อย่าหึงเหลือแล้วอย่างนั้นก็ได้หน้ามาเป็นเดียวกันเลย
ถ้าลูกหนึ่งลูกสองก็พอถ้าลูกห้าคนนั้นก็อย่าหึงเราขอร้อง
<laughs> โอเค เรารีวิวคันนี้ก่อนคันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 เนาะ
เครื่อง 3,000 ตัวปี
ค่ะ
2022-23 ไปน้องเอ็นพาลูกค้าดูรถเลย
คันนี้ก็จะเป็นตัวแคปนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 เลยสามารถบรรทุกของหนักได้เดินทางไกลได้เนาะเอาลูกเอาเมียเอาลูกเอาเต้าไปด้วยได้นะคะตัวนี้ก็มากับแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะตัวนี้เราจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ
ล้อแม็กแกมลายขอบ 18แม็ก
สวยมาก
8.5 นิ้วล้อไม่ล้นนะครับตำรวจไม่โบกแน่นอนเพราะว่าพอดีกับซุ้มพอดีไม่ล้นไม่ล้น
แม่แล้ว ไม่จับแน่นอนนะคันนี้อ่ะ คันนี้นะคะมีจอให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถ ทักมาหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะ
นี่เปิดแคปได้พร้อม
แมนข้างหน้าเป็นเบาะผ้าข้างหลังเป็นเบาะหนังเนาะ
แล้วถ้าผมเอาเมียไว้บ้าน
เอาเมียไปบ้าน
เอาน้องเมียไปด้วยได้ไหม
ได้ไปเคลียร์กันที่หลังเดี๋ยวทีนี้จะไปออกโหนไหนก็เดี๋ยวเลือกเอาเลือกเอา อาจจะมีคดีเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อเหรอ
ตัวนี้ก็พี่แหลมก็คือเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยเนาะแล้วก็จัดแม็ก liner ให้แล้วเรียบร้อยนะคะครบชุดเลยครบชุดเลยนะคะ
มีกระบะไลเนอร์พร้อม กล้องถอยพร้อม ค้ำหลบป้ายไทเทเนียม
ค้ำมาให้เลย
3,000 โคตรแรงอย่างแน่นอน
แรงมาก
นะเจ้าจะเป็นบรรทุกอย่างก็บรรทุกบรถบ่ต้องห่วงว่าย่านบรรทุกบ่ไหวคันนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับตอนเดียวเครื่อง
บรรทุกไปโลด แมน
3,000 ตัวท็อปเลย
แมนแล้ว
นะ
อันนี้คือสวยมากๆก็คืออย่างที่เราบอกเนาะก็คือถ้าสมมติว่า
อ่า
เราไม่บรรทุกของหนัก
อ่า
บรรทุกคนไปก็ได้เนาะบรรทุกคนไปเผื่อมีครอบครัว
อ่า อ่า
เยอะ
อ่า
ก็นั่งกระบะหลังเอากระบะหลังเอาเนาะ
อ๋อ บรรทุกผู้สาวเขารีสอร์ทได้ปะ
เอ้ยเอาแอบแอบเอาหลบๆหน่อยเด้อ
<laughs> ติดเดี๋ยวติดฟิล์มให้มืด
อ่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เอาแบบมืดๆเลยทึบๆเลยค่ะตัวนี้ค่ะเลขใหม่
อันนี้สามารถขอได้ด้วยเหรอ
ขอได้
อ๋อเหรอมีอะไรลับลมคมในนี่บอกเซลล์ได้เหรอ
อ่ะ บอกเซลล์ได้เดี๋ยวเซลล์จัดการให้พูดตรงๆ
เอ่อ
คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลเท่านั้นนะคะแอร์เย็นเฉียบเลยเดี๋ยวเรามาฟั
โชว์หน่อยดูเซลล์น้องเอ็น
งเสียงล้อกันบ้างนะคะ
โอ้
สุดยอดคันนี้บอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากได้รถแบบปีใหม่ๆ
อ่า
ไมล์น้อยๆเลือกคันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบบรรทุกหนักไม่อยากได้ตอนเดียวเนาะพี่เกษมเนาะ
อ่า เดี๋ยวจะว่า1,900มันก็เอ้ยมันบ่มีแห้ง
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วไอเปิดตั้งแต่ยังไม่ได้รีวิวแล้ว
เปิดแล้ว เปิดด้วยอีลาเปิดของเครื่องให้ลูกค้าบ้างด้วย
เจ้าก็ได้เนาะ
เปิดกระโปรงดิวันนี้ไม่ได้ใส่กระโปรงมา
เปิดกระโปรง วันนี้ไม่ได้ใส่กระโปรง แต่ว่าพี่เกษมมันร้อน มา ห่อนเลยเนี่ย มาโอเค
ปาดเครื่อง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะเพจเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะตัวนี้เป็นเดิมๆออกจากศูนย์เลยพี่เกษม
แล้วอันนี้เป็นสีพิเศษด้วย
เป็นสีพิเศษด้วยเป็นสีเทาแลมโบนะตัวนี้ปกติเราไปออกโชว์รูมนี่เราต้องเสียเงินเพิ่มนะไปออกมือหนึ่งป้ายแดงต้องเสียเงินเพิ่มวันนี้มาอยู่กับเราแล้วไม่มีเสียเงินเพิ่มนะคะก็คือเราจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสวยมากๆสำหรับคันนี้
อ่า อ่า แล้วคันนี้ผุนเห็นว่าลิ้นแดงพร้อมมักบ่มักลิ้นแดงบ่
ลิ้นแดงพร้อม ลิ้นแดงเวลาตอนกลางคืนก็คือเราแลบลิ้นเลยแลบลิ้นโชว์เลยนี่พิเศษเครื่อง 3,000 ลิ้นแดงนะ สัญลักษณ์พิเศษ
รับรองขับไปบางไหนเดี๋ยวคนจำได้ไอ้คันลิ้นแดงๆนี่แหละ
เฮ้ย ไอ้คันลิ้นแดงๆนี่แหละเครื่อง 3,000 แน่นอนแล้วคันนี้แหละคันนี้ละจังเสีย
อ้าว 3,000 แคปซิ่งได้บรรทุกของหนักได้ไปค้าขายต่างจังหวัดเอาลูกเอาเมียนั่งไปนำพ่อตาแม่ยายญาติหูโกติกานั่งไปนำได้หมด
นั่งไปนำได้หมดนะคะตอนนี้ก็คือถ้าออกพรรษาเนาะพี่เกษมเนาะก็คือว่าไปเข้าวัดทำบุญก็เอาญาติผู้ใหญ่เข้าหลังรถไปได้ด้วยเนาะแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
ช่วงจะสิ้นปีเนาะตัดอ้อยตัดมันตัด
แก่งัวแก่ควายได้บ่ได้เนี่ย
ได้ได้แหละ
ลากรถ10 ล้อได้เพราะว่าเป็นเครื่อง3,000
ลากรถ10 ล้อเลยบ่ป๊าดเราก็รีวิวโพดโพด
ลากงัวยังได้เนี่ย
สคบเข้าด้วยนี่ นี่บ่ได้ได้นี่บ่ได้ได้นี่อ่ะสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 สีเทาแลมโบนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อหาเซลเอ็นได้เลยนะคะ กับเบอร์ 0984084454 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยสำหรับใครที่ชอบรถคันนี้ก็ทักหาน้องเอ็นได้ วันนี้น้องเอ็นกับพี่เกษมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ